อืม ติดไมค์ไว้ด้วยเสื้อตัวใหม่มาแล้วจ้า ซื้ออะไรอยู่วะลองใส่แม่งซื้อไก่ทอดไปไหนซื้อไก่ทอดแล้วกูลงไปถ่ายแม่งเลยแล้วกัน ซื้ออะไรไปบ้างอ่ะ
ครับ
ซื้ออันนี้หาดใหญ่อ่ะ
หาดใหญ่แท้
อ้าวนึกว่าเอ๊ะ
อ๋อหาดใหญ่ไทย
ติดไมค์เลยแล้วกันนะไม่รู้ผมผม
ได้จ้ะ
รู้สึกเหมือนว่าหาดใหญ่มันจะมีอะไร
อ๋อ
สั่งอะไรไปบ้างแล้ววะ
อันนี้อะไรสะโพก
สะโพก
โอ้ครับถูกก็หมด ปีกหนึ่งนี่หนึ่ง
อ่า
หรือคุณจะแคะโครงด้วย
อุ้ย
ไม่เอาเดี๋ยวเนาะมันยากเนาะ
ใช่เดี๋ยวเดินทางอีกไงยุ่งเลยทีนี้
เดี๋ยวเดินทาง
<laughs> เดี๋ยวเดินทางอีก
ไก่ทอดหาดใหญ่ ข้าวเหนียวน้ำจิ้ม
เฮ้ยป้ายคล้ายๆที่เราไปหาดใหญ่นะเนี่ย
คล้ายเหรอวะ
คล้ายเลยป้ายอย่างนี้เลย
จริงเหรอ จอดแล้วนึกถึงตอนไปนี่ไงตอนไปไอ้สามจังหวัดชายแดนเนี่ย
อ่า
นะแล้วเราแวะหาดใหญ่อะ
ใช่
ไอ้ร้านอะไรนะพี่
เจ้าใหญ่ที่เราแวะคือเดชา
ไม่ไม่ใช่ที่เป็นนี่ดิม้าอะ
อ๋อมะ
ใช่
อ่าตรงไอ้สะพานลอย
อ่าที่ม้าสะพานลอยโอ้โหแม่งอร่อยแบบ ที่อร่อยสัตว์อะคือเราไม่เคยกินไก่ทอดหาดใหญ่ที่แม่งรสชาติอย่างนั้นนะเนาะ
อืม
ที่แม่งโหดมากอันนั้นอะแล้วแกขายผงด้วยนะอันนั้นอะ
ใช่
ขายผงปรุงอะวันนี้ก็เลยบอกว่ารื้อฟื้นความทรงจำไม่ได้กินไก่ทอดมาสักพักเลยตั้งแต่
ใช่แต่ผมดูไม่ไม่เหมือนมะนะ
ตั้งแต่กลับมาจากนู่น แล้วผมไม่เหมือนหรอกแต่แค่ไอ้นี่เฉย
อะแดปมาอะแดปมา
กู เออไปเทียบไม่ได้อะมะแม่งคือบอก โอ จี อะมะแม่ง โอ จี แต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยน้ำจิ้มรสรสจิ๋วเหรอรสแจ๋วเหรอ
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งตกสระเอสองตัว
รสแจ่วอะ โห
แจ๋วว่ะแจ๋วน้ำจิ้มรสแจ๋ว
ถ้าน้ำจิ้มรสแจ๋วนี่เหมือนอวยตัวเองไปนิดเดียวน้ำจิ้มผมแจ๋วอะ
ใช่น้ำจิ้มรสแจ๋วน้ำจิ้มผมแจ๋วไงตอนแรกอ่านเป็นน้ำจิ้มรสจิ๋ว
อ่า
โอ้ยไอ้เหี้ยน้ำจิ้มรสจิ๋วมันเป็นไงวะน้ำจิ้มรสจิ๋ว
นี่ไม่มีอะไรนะกูเห็นมึงซื้อไก่ทอดก็เลยแบบ <tsk> ใส่ถ่ายสักหน่อยเว้ย
ไม่แต่ว่าล่าสุดมันมีนี่นะไอ้ไก่ทอดหาดใหญ่ที่มันอยู่ในเบอร์เกอร์คิงอ่ะ
เอาไปแล้วเหรอ
เออไอ้เหี้ยแม่งโคตรลอกอ่ะแล้ว
มีในเบอร์คิงเลยวะ
ผมเห็นมันผ่านใน Facebook นะว่าไก่ทอดหาดใหญ่มีในเบอร์เกอร์คิงอ่ะ
มีทุกสาขาไหม
ไม่รู้อ่ะพี่ต้องลองหาดูเราลองไหมล่ะ
ถ้าแถวนี้มีพัฒนาการ
วัดเลยไหมไก่ทอดหาดใหญ่
อ่ะลองสักนิดนึง
กับเบอร์เกอร์คิงน่าลองว่าไอ้เบอร์เกอร์คิงไก่ทอดหาดใหญ่มันเป็นไงวะถ้าแบบว่าลองวัดในความทรงจำที่แบบจำได้ของเวทนาสังขารสัญญา
โอ้โหทำไมลากเข้าไปธรรมะเฉยเลย
รูป รูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยผมจำกลิ่นมันได้อยู่
ข้าวไม่เอาแล้วเท่าไหร่ครับนะ
ฮะไม่เอาไม่เอา
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามบาทคือผมยังจำได้อยู่ว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไหมไก่ทอดหาดใหญ่เบอร์เกอร์คิงรสชาติเป็นไงสู้ได้เปล่า โอ้โหแล้วสะโพกหมดเสือกได้ท่อนอกโอ้โหทีนี้แม่งฝืดชิบหาย
อือหือเป๊กเป๊ก ผมบอกเลยเป๊ก
เราเอาเราเบอร์เกอร์คิงหรอ
มา ดีครับ
โอเคครับผมตอนนี้เราเลี้ยวมาในปั๊มนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อแบบ drive thru นะครับผมนี่ป้ายมาเต็มๆแล้วนี่ไงไก่ทอดหาดใหญ่
เฮ้ยนี่นี่นี่ก็มี แนะนำสองชิ้นข้าวเหนียวก้อน
โอ้โหผมก็ต้องซื้อสองชิ้นอยู่แล้วแหละเอาชีสอีกร้อยแผ่นนะโอ้โห
เราไปดูช่องอื่นก็ได้เราเอาชิ้นร้อยแผ่น
เบอร์เกอร์คิงได้โทรจัดดีค่ะรับอาหารชุดไหนดีคะ
สวัสดีครับรับไก่ทอดหาดใหญ่ครับสองชิ้นครับ
สองชิ้นใช่ไหมคะ
เอาข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวข้าวเหนียวด้วยครับ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
รับเป็นสองชิ้นพร้อมข้าวเหนียวแล้วก็เครื่องดื่มนะคะคุณลูกค้าจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
ครับ ครับผม
ครับ
ร้อยยี่สิบเก้านะครับ
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ครับนี่ครับ
ขออนุญาตนะคะ
อยู่ๆเบอร์เกอร์คิงมาตีตลาดไก่ทอดหาดใหญ่เฉยเลยไม่รู้ว่าเขาเคยทำมาก่อนหรือเปล่าในประวัติศาสตร์ของเขานะ
ครับ อืม
อยากรู้ที่มาที่ไปทำไมถึงแบบเอาไก่ทอดหาดใหญ่มาอยู่ในเบอร์เกอร์คิงได้นะครับอันนี้คือไม่ได้สปอนเซอร์ด้วย
เฮ้ยจะ search หามันน่าจะมี concept เขาอยู่ไหม
คอนเซ็ปต์มันคือมันไม่ใช่ไอเดียแรกที่
อืมอืม
ใช่ป่ะ
ใช่
คือการบอกเล่าไอเดียแรกอ่ะมันจะแบบอีกแบบหนึ่งไง
อืม
ที่ไม่ใช่คอนเซ็ปต์ที่เราอยากอ่านอะคอนเซ็ปต์ไม่คือแบบว่าอาจจะแบบ
ได้แรงบันดาลใจ
ไก่ทอดพื้นบ้านของไทยมาผสมผสานอะไรเงี้ยแต่คือแบบแว็บแรกเลยที่แบบเบอร์เกอร์คิงแล้วแบบไก่ทอดหาดใหญ่อย่างเงี้ย
อืม อืม
เราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
นี่เดี๋ยวนี้มาเป็นแก้วไก่ทอดหาดใหญ่
อ่า
เรียบร้อย
ทอดขาวๆอ๋อไก่ทอดมาแล้ว
อุ้ยมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ
นึกว่าใส่นี่มานะครับไก่ทอดหาดใหญ่อ้าวไปไปไป
ไปไปไป
ไปก่อนไปก่อนหาที่จอดกินหน่อยนะครับ
ฮะ ครับ ผมขอดมก่อนนะ เฮ้ยหอมเว้ยหอมเจียว
ดีไหม ไหนขอขอดูแพ็กเกจข้าวเหนียวให้ให้เพื่อนๆดูแพ็กเกจข้าวเหนียวหน่อย
นี่ครับแพ็กเกจข้าวเหนียว
อ๋อเฟซมาแล้ว
เวฟมาเวฟมา
แต่กลิ่นเหมือนไก่ทอดปกตินะ
คล้ายๆว่ะ
อันนี้ผมยังไม่รู้สึกนะเดี๋ยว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 ลงไปเดี๋ยวลงไปไป
ยังนะยังใช่ไหม อ่ะไป
อ่าไหนไหนไหนขอลองดูหน่อย
สบายดี อุ้ย ถ้าแต่กูดมแล้วว่าแม่งหอมดีเว้ย
เหรอ
เออ
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยเราสองชิ้นไม่ใช่เหรอมากี่กล่องอ๋อมาสองกล่องนะ
ไม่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  อ่าใช่ ดูครับ อันนี้ผมยังไม่รู้สึกว่าเป็นไก่ทอดหาดใหญ่นะ
อ่าไม่รู้สึกเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองกินหอมเจียวก่อนได้ไหม
ครับได้
เดี๋ยวขอดูก่อนนะเอ่อ อ๋อเป็นปีกเหรอนึกว่าเป็นสะโพกเป็นปีกใช่ป่ะ
เออเขาเป็นเซตของเขาอย่างเงี้ยไม่น่ามีสะโพกน่าจะเป็นน่องกับปีก
อ่า ไก่ทอดหาดใหญ่ควรจะมีความเป็นแบบเครื่องเทศอะไรบางอย่างถือว่า
ใช่
บางอย่างที่แบบว่าไม่ได้ปรุงรสที่เป็นแบบปรุงรสกรุงเทพอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันจะมีความเป็นปรุงรสกรุงเทพอยู่ถ้าแบบว่าเป็นเป็นไก่ทอดที่แบบพ่อแม่เราทำหรือตามไก่ทอดที่เรากินกันอ่ะ
อืม อืม
มันจะออกเค็มหวานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแต่ไก่ทอดหาดใหญ่มันจะมีความนอกจากเค็มหวานอ่ะมันจะมีเรื่องของเครื่องเทศ
เครื่องเทศบางอย่าง
ที่เขาแบบใส่เข้ามาถือว่า
ใช่
อ่า
เรากินไก่ทอดหาดใหญ่โอ้โหทุกมื้อเลยนะตอนที่ไปใต้อะเราเลยจำจำรูปลักษณ์มัน่ได้รูปพรรณสันฐานมันชัด
ใช ใช่ครับผมหลักฐานมันแน่นแหละหลักฐานมันแน่นแหละอาจารย์
ครับหลักฐานมัดเลยอ่ะ
โอ้โหมัดตะวันเฉียบเลยอะ
<laughs> ดูดิ เนื้อในเป็นไงเนื้อใน อืมอือพร้อมกันเลยนะ
อืม
ผมรู้สึกว่าเขาตีคอนเซปต์ไก่ทอดหาดใหญ่ว่ามีหอมเจียวมากกว่านะ
ผมว่านะผมเฉยๆไม่ใช่ไม่อร่อยแล้วแต่ว่าความเป็นหาดใหญ่ที่เราคุ้นชินหาดใหญ่ที่หาดใหญ่อะไม่ใกล้อ่ะ ชิมอ่ะคุณชิมผมรู้สึกว่าเหมือนไก่ทอด เค เอฟ ซี ไก่ทอดปกติ
ไก่ทอด original
ไก่ทอดที่เรากินปกติมากกว่า
อืม
ผมไม่คุ้น ถึงมีหอมเจียวก็เถอะ
และอีกอย่างหอมเจียวไม่ไม่มีรสชาติไม่มีกลิ่น
ไข่เจียวไอ้พูดหอมเจียวไม่หอม
ไม่หอมเลย
ใช่อันนี้นะสำหรับผมนะ
ผมตีไก่ทอดไก่หมักพริกไทย
แต่ ใช่ไก่หมักพริกไทยที่เราคุ้นชินกันเหมือนพวกแบบรสชาติเนี้ยไปเหมือนอะไรหรือเปล่าที่ผมรู้สึกอะเหมือนไก่ทอดของแมคโดนัลล์
อืม อืม อ่า
ที่มันจะมีความเป็นพริกไทยอะไรบางอย่างอร่อยไหมผมแยกอย่างงี้ไม่เกี่ยวกับหาดใหญ่ก่อนนะ
อ่า
ผมว่ารสชาติไม่ขี้เหร่เว้ยความเป็นไก่ทอดนะแต่ถ้านับว่าเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ไหมผมไม่รู้สึก
อ่าผมคิดเหมือนกันไม่ใช่
หรือว่าหรือว่าเขาเอาแค่เอาคอนเซปต์ไก่ทอดหาดใหญ่มาเฉยว่าทอดแล้วมีหอมเจียว
ก็อย่างที่ผมบอกทีแรกไงว่าเขาคิดเขาตีความว่าคือเวลามีหอมเจียวปุ๊บมันจะคือไก่ทอดหาดใหญ่เพราะมี
แค่ แค่เฉยๆอืม
หนึ่งเดียวในประเทศไทยมีหอมเจียวคือไก่ทอดหาดใหญ่ปะ
ใช่เนี่ยเพราะเนื้อเรากัดไปอ่ะเราแค่รู้สึกว่าเป็นไก่ทอดเจ้าดังเฉยๆอ่ะที่แบบแมคโดนัลล์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
นั้นลองชิมที่เราซื้อมาดิมันมีความใกล้ไหม
อันนี้ไก่ทอดปกตินะ
ครับแต่เขาเขียนป้ายนะไก่ทอดหาดใหญ่หน้าร้าน
อ่า อันนี้เป็นไก่ทอดปกติอะก็ไม่ใกล้คำว่าหาดใหญ่เหมือนกัน
อืมแล้วอะไรอีกอย่างว่าจืดกว่าไก่ไม่มีรสชาติเลยอันนี้หนังอะไรเขาอร่อยอยู่นะของเบอร์เกอร์คิงอ่ะ
อ่าของเบอร์เกอร์คิงคือผมอย่างที่ผมบอกว่าถ้าแยกเป็นไก่ทอดธรรมดาผมมองว่ารสชาติไม่ขี้เหร่
อืม
คือแบบกินได้เพลินๆเลย
อืม
อืม
อันนี้ขายเป็นเซตนะ
อ่ามันเป๊ะปุ๊บ น่าไม่รู้สึก
กินกับข้าวเหนียวก็ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก ชิ้นส่วนเดียวกันเลยอันนี้ก็เป็นไก่ทอดหาดใหญ่ที่แปลงมาเป็นกรุงเทพแล้ว อืม
อืม
ถ้ามันห่างเตาหน่อยเนี่ยมันจะชืดไปหน่อย
ซื้อห่างเตาปุ๊บไปเลย
อืมเหมือนที่พี่เท่งเขาล้อเดินออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวมึงห้าเมตรแล้วบูดเลย
ห้าเก้า
<laughs> คืออันนี้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับไก่ทอดหาดใหญ่ของเบอร์เกอร์คิงนะครับผมอืมอาจจะไม่ค่อยถูกปากเรา
ถาม ถามว่าอร่อยไหมอร่อยแต่ไม่ใช่หัดแต่ไม่ใช่หาดใหญ่แท้
เฮ้ยอร่อยนะ อ่าตอนแรกเราหวังว่าไอ้นี่เฉยคำว่าไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยมันจะเป็นหาดใหญ่อย่างน้อยนะคงไม่ใช่หาดใหญ่แบบนั้นทั้งหมดอะแต่ว่าเฮ้ยหอมเครื่องเทศอะไรมันสักหน่อยดิวะ
อืม
หอมเจียวน่าจะหอมกว่านี้เนาะข้าวเหนียวก็อาจจะแบบมันเละๆไปหน่อยป่ะมันมันรู้สึกว่ามันไม่นุ่มอะสมมติถ้าซื้อในในบริบทที่ซื้อแล้วกินเลยนะ
อืม
มันมันดูแบบว่าหนึบๆเออมัน
มันสู้ข้าวหุงไม่ได้อ่ะ เออไม่สู้ข้าวนึ่งไม่ได้นะ
มันเหมือนแบบหนึบๆติดมือไปหน่อย น่าแต่ว่าไม่เป็นไรไขข้อข้องใจ
ครับ
ว่าไก่ทอดหาดใหญ่ที่อยู่ในเบอร์เกอร์คิงเป็นประมาณไหนครับ
เฮ้ยผมสงสัยอย่างไก่ทอดหาดใหญ่กับไก่ทอดอิสลามนี่คนละสูตรอีกใช่ปะ
น่าจะคนละสูตรนะ
อันอันนี้อันนี้อยากอยากรู้เฉยถามลั่นๆนะ
น่าจะคนละสูตรนะว่าใช่หรือว่าไก่ทอดปกติแต่ว่าบอกให้ชัดเลยว่าอิสลามทานได้
เนอะ ฮาลาลไปเลยอ่าก็ก็มีสิทธินะ
อืม อืมแล้วคือแบบมันจะมั่นใจได้เลยว่าคุณสามารถทานได้
อืม
process ทั้งหมดเนี่ยที่คุณได้กินเข้าไปเนี่ยคือ
ฮาลาล
ฮาลาลแน่นอนอย่างเงี้ยผมว่าได้เป็นอันนั้นมากกว่า
ครับ อืม
ไป
ไป
คุณ
ไม่ค่อยถูกปากครับไป
ไปครับผม เร็วๆ